สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณครูอิงรัตพรหลินค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเกิดฤดูกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวต่างประเทศกันค่ะ แต่ว่าคุณครูไม่ได้พานักเรียนไปเที่ยวเฉยๆนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนลองสังเกตลักษณะของพืชพันธุ์ แล้วก็สภาพแวดล้อมอื่นๆดูนะคะว่า ในแต่ละที่ที่คุณครูพาไป น่าจะเป็นฤดูอะไรค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนที่แรกนะคะ นักเรียนลองดูต้นไม้สิคะ โห ผลิดอกแล้วก็ใบเต็มต้นเลยค่ะ อากาศนะคะก็กำลังเย็นสบายเลยค่ะ ลองทายดูสิคะว่า ตอนนี้ที่นี่น่าจะเป็นฤดูอะไรค่ะ ใช่ค่ะ ฤดูใบไม้ผลิค่ะ ไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห นักเรียนคะ ที่นี่นะคะ ใบไม้เนี่ยเขียวขจีเต็มต้นเลยค่ะ แล้วแดดนะคะก็แรงมากๆเลยค่ะ ร้อนมากๆด้วย ลองทายกันดูสิคะว่า ตอนนี้คุณครูกำลังอยู่ในฤดูอะไร ใช่ค่ะ ฤดูร้อนค่ะ ไปที่ต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียนคะ ที่นี่เนี่ยใบไม้นะคะ เริ่มเปลี่ยนสีค่ะ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีส้ม แล้วใบนะคะ ก็เริ่มร่วงลงจากต้นด้วยค่ะ ลองทายดูสิคะว่า ที่นี่น่าจะเป็นฤดูอะไร ใช่ค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ โอ้ยนักเรียนคะช่วยคุณครูด้วยค่ะ คุณครูหนาวมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ โห ดูต้นไม้สิคะ ไม่มีใบเลยนะคะ เหลือแต่กิ่งก้าน หิมะก็ตกแรงเลยนะคะ พื้นที่ต่างๆนะคะก็ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะ ลองทายดูสิคะว่า ตอนนี้เนี่ยคุณครูน่าจะอยู่ในฤดูอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ฤดูหนาวค่ะ คุณครูขอไปก่อนนะคะ ค่ะสำหรับฤดูทั้ง 4 ที่นักเรียนเพิ่งไปเจอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาว ฤดูทั้ง 4 นี้เนี่ยจะแตกต่างกับประเทศไทยค่ะ ซึ่งมีแค่ 3 ฤดูก็คือ ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาว แต่นักเรียนทราบไหมคะว่า พื้นที่ส่วนใหญ่บนโลกเนี่ยมี 4 ฤดูค่ะ แล้วฤดูทั้ง 4 นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เกี่ยวข้องกับโลกและดวงอาทิตย์ยังไง วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ เราทราบกันมาแล้วนะคะว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 1 ปี เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนมาทบทวนลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์จากสื่อ AR กันก่อนนะคะ โลกของเรามีลักษณะคล้ายทรงกลม เมื่อเรามองจากมุมมองด้านบน หรือบริเวณเหนือขั้วโลกเหนือ เราจะเห็นโลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา และโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางเดียวกัน โดยเส้นสีฟ้าที่ปรากฏขึ้นมาก็แสดงเส้นวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นวงรีที่เกือบกลมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นและตำแหน่งสมมติอื่นๆกันค่ะ เส้นประสีแดงที่ปรากฏบนโลก แล้วแบ่งโลกออกเป็นซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้เท่าๆกัน เรียกเส้นศูนย์สูตร ส่วนเส้นประสีแดงอีกเส้นหนึ่งที่เป็นแกนสมมุติที่แทงทะลุขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ เรียกว่าแกนโลก ถ้านักเรียนลองสังเกตจากในสื่อ AR นะคะ นักเรียนจะเห็นระนาบสีเหลืองสลับดำ ซึ่งเป็นระนาบทางโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ และเมื่อสังเกตบนโลกจะเห็นแนวเส้นสีเหลือง เส้นนี้นะคะไม่ใช่แกนโลกค่ะ แต่เป็นแนวตั้งฉากกับระนาบทางโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ เราจะเห็นได้ว่า โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในลักษณะที่แกนของโลกเอียงคงที่ทำมุม 23.5 องศา กับแนวตั้งฉากกับระนาบทางโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ค่ะ หากนักเรียนอยากทบทวนด้วยตนเองนะคะ นักเรียนก็สามารถเล่นสื่อ AR นี้ผ่านแอปพลิเคชัน AR สสวท วิทย์ มัธยมต้น จากนั้นนะคะก็สแกน marker จากรูปนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนคงอยากจะไปทำกิจกรรมเพื่อหาคำตอบว่าฤดูของโลกเกิดขึ้นได้อย่างไรกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมตอนที่ 1 กันนะคะ กิจกรรมตอนที่ 1 มีชื่อว่า แสงตกตั้งฉากและตกเฉียงค่ะ วิธีการทำกิจกรรมนะคะก็ง่ายมากเลยค่ะ โดยครั้งแรกนะคะ เราจะฉายไฟฉายนะคะ ให้ตกลงบนกระดาษกราฟนะคะ โดยถือไฟฉายให้ห่างจากกระดาษกราฟเนี่ย 30 เซนติเมตรค่ะ ครั้งแรกเนี่ยเราจะฉายไฟฉายให้ ตกตั้งฉากกับกระดาษกราฟนะคะ ดังรูปนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้องสังเกตความสว่างบนพื้นที่รับแสงนะคะ แล้วก็วาดเส้นวงรอบพื้นที่รับแสง จากนั้นนะคะก็จะต้องคำนวณหาพื้นที่รับแสงบนกระดาษกราฟค่ะ ค่ะ แล้วครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะฉายไฟฉายให้ตกบนกระดาษกราฟเช่นเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะฉายไฟฉายให้ ตกเฉียงค่ะ ดังรูปนี้นะคะ โดยเราจะใช้ไฟฉายกระบอกเดิม แล้วก็ถือไฟฉายนะคะ ให้ห่างจากกระดาษกราฟ 30 เซนติเมตรเท่าเดิมนะคะ จากนั้นเราก็จะสังเกตความสว่าง แล้วก็วาดเส้นวงรอบพื้นที่รับแสง และคำนวณหาพื้นที่เช่นเดิมค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วถ้านักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ก็ไปทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ จากการทำกิจกรรมเมื่อเราใช้ไฟฉายกระบอกเดิม โดยเมื่อฉายแสงตกตั้งฉากหรือตกตรง พื้นที่รับแสงจะสว่างมากกว่าเมื่อเทียบกับการฉายแสงตกเฉียง ดังรูปนะคะ และเมื่อหาพื้นที่รับแสงจากการใช้สูตรทางคณิตศาสตร์ หรือการนับจำนวนช่องโดยประมาณ จากข้อมูลในตารางนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่รับแสงที่คุณครูคำนวณจากการทำกิจกรรมของคุณครูเองนะคะ ซึ่งในการทำกิจกรรมของนักเรียนเนี่ยอาจจะได้ค่าที่แตกต่างจากคุณครูนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ค่ะ โดยเมื่อคุณครูฉายแสงให้ตกตั้งฉากนะคะ กับพื้นที่รับแสงนะคะ พื้นที่รับแสงที่คุณครูคำนวณได้ค่ะ ก็ได้ประมาณ 38.5 ตารางหน่วยค่ะ และเมื่อคุณครูนะคะ ฉายแสงตกเฉียงนะคะ พื้นที่รับแสงของคุณครูนะคะ ก็มากขึ้นค่ะ เป็น 61.88 ตารางหน่วยค่ะ ทีนี้นะคะ เราลองมาคำนวณพลังงานต่อ 1 หน่วยพื้นที่กันค่ะ โดยถ้าคุณครูสมมุติให้พลังงานที่ออกมาจากกระบอกไฟฉายนะคะ เป็น 100 หน่วยค่ะ เราลองมาคำนวณพลังงานต่อ 1 หน่วยพื้นที่กันนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณครูก็จะต้องเอา 100 ตั้งใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็หารด้วย 38.5 นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่รับแสง คุณครูก็จะได้ 2.6 ค่ะ ซึ่งเป็นพลังงานต่อ 1 หน่วยพื้นที่เมื่อเราฉายแสงตกตั้งฉากค่ะ ทีนี้มาดูเมื่อเราฉายแสงตกเฉียงกันบ้างนะคะ พื้นที่รับแสงของเราเนี่ยเป็นยังไงคะ มากกว่าถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยตัวหารเนี่ยมันจะมากกว่าถูกไหมคะ เมื่อเราเอา 100 ตั้งหารด้วย 61.88 นะคะ คุณครูก็จะได้ค่าพลังงานต่อ 1 หน่วยพื้นที่เป็น 1.62 เมื่อเราฉายแสงตกเฉียงค่ะ เราก็จะพบว่าเมื่อฉายแสงตกตั้งฉาก พื้นที่รับแสงจะน้อยกว่าเมื่อได้รับแสงตกเฉียง ดังนั้นถ้าพื้นที่นั้นได้รับแสงเป็นเวลาที่เท่ากัน พลังงานที่แสงตกกระทบต่อ1หน่วยพื้นที่ เมื่อฉายแสงตกตั้งฉากจะมากกว่าเมื่อฉายแสงตกเฉียงค่ะ นักเรียนก็ทราบมาแล้วนะคะว่า ดวงอาทิตย์เป็นดาวที่มีมวลมากที่สุดในระบบสุริยะ และเป็นแหล่งกำเนิดแสง ซึ่งดวงอาทิตย์นะคะก็มีขนาดใหญ่มาก และก็อยู่ไกลจากโลกมากค่ะ ดังนั้นนะคะเราจึงถือว่าแสงที่มาจากดวงอาทิตย์นะคะ เป็นแสงขนานค่ะ ซึ่งถ้าเราให้ลูกศรแทนรังสีของแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะมีลักษณะดังภาพนี้ค่ะ แล้วนักเรียนสงสัยไหมคะว่า โลกของเราเมื่อได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ แต่ละบริเวณบนโลกจะได้รับแสงตกตั้งฉากหรือตกเฉียงอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ครูอิงจะใช้ลูกโลกแทนโลกค่ะ และจะให้แสงจากไฟฉายแทนแสงที่มาจากดวงอาทิตย์ที่ตกกระทบโลกในบริเวณต่างๆ โดยเราจะฉายไฟฉายไปยังลูกโลก 3 บริเวณ โดยวางลูกโลกให้แกนของโลกไม่ได้เอียงเข้าหาหรือเบนออกจากดวงอาทิตย์ ดังภาพนะคะ จากนั้นให้นักเรียนลองสังเกตแสงที่ตกกระทบบนผิวของลูกโลกดูค่ะ มาดูผลการสังเกตกันนะคะ บริเวณที่ 1 ลูกโลกจะได้รับแสงตกเฉียงที่บริเวณซีกโลกเหนือค่ะ บริเวณที่ 2 นะคะ ลูกโลกจะได้รับแสงตกตั้งฉากหรือตกตรงที่บริเวณเส้นศูนย์สูตรค่ะ ส่วนบริเวณที่ 3 ลูกโลกจะได้รับแสงตกเฉียงที่บริเวณซีกโลกใต้ค่ะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าจากการที่โลกมีลักษณะคล้ายทรงกลมนะคะ ดังนั้นเมื่อโลกได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ บางบริเวณก็จะได้รับแสงตกตั้งฉาก บางบริเวณก็จะได้รับแสงตกเฉียงค่ะ แล้วนักเรียนสงสัยไหมคะว่า เมื่อโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนของโลกเอียงคงที่ที่บางตำแหน่งนะคะ แกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือนะคะ ก็เอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ และบางตำแหน่งนะคะ แกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือนี้ก็เบนออกจากดวงอาทิตย์ และบางตำแหน่งนะคะ แกนของโลกนะคะ ก็ไม่ได้เอียงเข้าหาหรือว่าเบนออกจากดวงอาทิตย์ ที่ตำแหน่งต่างๆนี้นะคะ ซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ และจะมีผลกับโลกอย่างไร เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในกิจกรรมขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมแผนภาพวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ จากนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนลองคิดดูนะคะว่า ถ้าเราใช้แสงจากไฟฉายซึ่งแทนแสงที่มาจากดวงอาทิตย์ แล้วนำไฟฉายวางไว้กลางกระดาษปรูฟและใช้ลูกโลกแทนโลก เมื่อโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยแกนของโลกเอียงคงที่ ในตำแหน่งที่ 1 ถึง 4 ดังภาพนะคะ บริเวณซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ จะได้รับแสงตกกระทบในลักษณะใด และแต่ละซีกโลกน่าจะเป็นฤดูอะไรค่ะ โดยคุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตลักษณะการตกกระทบของแสง และเปรียบเทียบพลังงานแสงที่ตกกระทบต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ บนซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ และอย่าลืมบันทึกผลด้วยนะคะ จากนั้นอภิปรายร่วมกันเกี่ยวกับสาเหตุการเกิดฤดู ถ้านักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว ไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เมื่อเราเคลื่อนลูกโลกให้โคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนของโลกเอียงคงที่แบบนี้นะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่า ลักษณะของแสงและพลังงานที่ตกกระทบบนผิวโลกต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ บนซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้จะเป็นอย่างไร ลองมาดูกันค่ะ เมื่อเราสังเกตลักษณะการตกกระทบของแสงบนซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ จากพื้นที่รับแสงและความสว่างของแสงจากไฟฉายบนลูกโลก และสังเกตลักษณะของแกนโลกเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ จะพบว่าที่ตำแหน่งที่ 1 แกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ ดังนั้นที่ตำแหน่งนี้ซีกโลกเหนือจะได้รับแสงตกตั้งฉากหรือว่าแสงตกตรงทำให้พลังงานแสงต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่มาก อุณหภูมิจึงสูง นักเรียนลองทายดูสิคะว่าตำแหน่งนี้ซีกโลกเหนือน่าจะเป็นฤดูอะไร ใช่ค่ะ ที่ตำแหน่งนี้ซีกโลกเหนือน่าจะเป็นฤดูร้อนค่ะ ส่วนซีกโลกใต้นะคะ เราจะเห็นว่าซีกโลกใต้เบนออกจากดวงอาทิตย์ ดังนั้นนะคะ ซีกโลกใต้จะได้รับแสงตกเฉียง พลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่น้อย อุณหภูมิจึงต่ำค่ะ ลองทายดูสิคะว่าที่ตำแหน่งนี้ซีกโลกใต้น่าจะเป็นฤดูอะไร ใช่ค่ะ ฤดูหนาวค่ะ เดี๋ยวคุณครูขอพานักเรียนมาดูที่ตำแหน่งที่ 3 กันก่อนเลยนะคะ ที่ตำแหน่งที่ 3 นะคะ แกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือเนี่ยเบนออกจากดวงอาทิตย์ค่ะ ดังนั้นที่ตำแหน่งนี้นะคะ ซีกโลกเหนือเนี่ยจึงเบนออกทำให้ซีกโลกเหนือได้รับแสงตกเฉียงค่ะ พลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่จึงน้อย อุณหภูมิจึงต่ำ ดังนั้นที่ตำแหน่งที่ 3 นี้ ซีกโลกเหนือน่าจะเป็นฤดูอะไรคะนักเรียน ใช่ค่ะ ฤดูหนาวค่ะ เรามาดูกันที่ซีกโลกใต้นะคะ ที่ตำแหน่งนี้เนี่ยซีกโลกใต้เนี่ยเบนเข้าหาดวงอาทิตย์เต็มๆเลยค่ะทำให้ได้รับแสงตกตั้งฉากหรือว่าแสงตกตรงนะคะ พลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่จึงมาก อุณหภูมิจึงสูงค่ะ ลองทายดูสิคะว่าที่ตำแหน่งนี้ซีกโลกใต้จะเป็นฤดูอะไรคะ ฤดูร้อนค่ะ ส่วนตำแหน่งที่ 2 และ 4 นะคะ นักเรียนหลายๆคนนะคะ อาจจะยังบอกไม่ได้ว่าซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้น่าจะเป็นฤดูอะไรนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูผลการสังเกตกันดีกว่านะคะ ที่ตำแหน่งที่ 2 และ 4 นักเรียนจะเห็นว่าแกนของโลกไม่ได้เอียงเข้าหาหรือเบนออกจากดวงอาทิตย์นะคะ ดังนั้นนะคะ ที่ตำแหน่งนี้แสงจึงตกตั้งฉากหรือว่าตกตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตรทำให้ที่ตำแหน่งนี้นะคะ บริเวณเส้นศูนย์สูตร มีพลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่มาก อุณหภูมิจึงสูงมากกว่าบริเวณซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ซึ่งได้รับแสงตกเฉียงค่ะ ส่วนบริเวณซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง หรือฤดูใบไม้ผลิ ครูอิงจะพานักเรียนไปหาคำตอบในสื่อการทดลองเสมือนจริง หรือ Simulation กันค่ะ สื่อตัวนี้นะคะ หน้าต่างทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะแสดง ลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ค่ะ โดยจะเป็นมุมมองจากในอวกาศนะคะ ส่วนหน้าต่างทางด้านขวาบนนะคะ ก็จะแสดง มุมมองเมื่อมองโลกจากด้านข้างนะคะ ซึ่งโลกเนี่ยก็จะได้รับ แสงที่ตกกระทบบนผิวโลกในลักษณะต่างๆ โดยที่ลูกศรสีเหลืองนะคะ จะแสดงเส้นรังสีของแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ ที่กรอบนี้นะคะ เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ผู้สังเกตเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งซีกโลกเหนือ เส้นศูนย์สูตร หรือว่าอยู่ที่ซีกโลกใต้นะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ คุณครูจะขอให้ผู้สังเกตของเราอยู่ที่ซีกโลกเหนือก่อนนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า หน้าต่างทางด้านขวาล่างนะคะ ก็จะแสดงผลสัมพันธ์กับตำแหน่งของผู้สังเกตบนโลกนะคะ โดยหน้าต่างขวาล่างนะคะ ลูกศรก็จะแสดงเส้นรังสีของแสงที่ตกกระทบลงบนผิวโลกค่ะ ส่วนต้นไม้นะคะ ก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละฤดูค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูการเปลี่ยนแปลงฤดูในรอบปีที่ซีกโลกเหนือกันก่อนนะคะ ที่ตำแหน่งที่ 1 หรือช่วงเดือนมิถุนายน ซีกโลกเหนือเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ ซีกโลกเหนือจึงได้รับแสงตกตรง พลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่มาก อุณหภูมิเฉลี่ยสูง ซีกโลกเหนือจึงเป็นฤดูร้อนค่ะ ซึ่งสังเกตได้จากพืชพันธุ์นะคะ จะมีใบเขียวขจีเต็มต้นเลยค่ะ และเมื่อโลกโคจรไปเรื่อยๆนะคะ แกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือนะจะค่อยๆเบนออกจากดวงอาทิตย์ค่ะ บริเวณซีกโลกเหนือจึงได้รับแสงตกเฉียงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนแกนของโลกไม่ได้เอียงเข้าหา หรือเบนออกจากดวงอาทิตย์ ที่ตำแหน่งที่ 2 หรือประมาณช่วงเดือนกันยายน ซีกโลกเหนือจึงได้รับแสงตกเฉียงมากขึ้น อุณหภูมิเฉลี่ยจึงลดต่ำลง พืชพันธุ์จากที่ใบเขียวเต็มต้น จึงค่อยๆเปลี่ยนสีและทิ้งใบ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เมื่อโลกโคจรต่อไปจนแกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือนะค่อยๆเบนออกจากดวงอาทิตย์นะคะ แกนของโลกจะเบนออกจากดวงอาทิตย์มากที่สุด ในช่วง เดือนธันวาคมหรือตำแหน่งที่ 3 ในกิจกรรมนะคะ ซีกโลกเหนือจะได้รับแสงตกเฉียงมากที่สุด อุณหภูมิจึงลดต่ำลง ต้นไม้ส่วนใหญ่จะทิ้งใบ สภาพแวดล้อมมีหิมะปกคลุม เข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ เมื่อโลกโคจรต่อไป แกนของโลกทางด้านซีกโลกเหนือนะจะค่อยๆเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์อีกครั้ง อุณหภูมิเฉลี่ยก็จะสูงขึ้น จึงเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ และเมื่อโลกโคจรต่อไป จนอุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้น ก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนในอีกครั้งในปีถัดไปค่ะ การเกิดฤดูต่างๆนี้นะคะ จึงเป็นแบบรูปการเปลี่ยนแปลงฤดู ซึ่งในแต่ละปีนะคะ จะซ้ำเดิมและต่อเนื่องเป็นวัฏจักรเสมอค่ะ นักเรียนนะคะก็สามารถไปทบทวนสื่อนี้ได้ด้วยตนเองนะคะ โดยสแกนผ่าน QR code หรือว่าเข้าผ่าน short URL ที่ปรากฏไว้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ แล้วลองไปหาคำตอบดูนะคะว่า ฤดูที่เกิดขึ้นในซีกโลกใต้เหมือนหรือว่าแตกต่างกับบนซีกโลกเหนืออย่างไรนะคะ และในขณะที่คนญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณซีกโลกเหนือกำลังเพลิดเพลินกับซากุระบาน คนในประเทศออสเตรเลียซึ่งอยู่ในซีกโลกใต้นะคะกำลังอยู่ในฤดูอะไร ลองไปหาคำตอบกันดูนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาลองให้นักเรียนคิดดูค่ะ ถ้าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนตั้งตรงจะส่งผลอย่างไรคะ คำตอบก็คือ ส่งผลต่อการเกิดฤดูของโลก โดยจะทำให้ไม่เกิดฤดูในรอบปีเหมือนเดิม บริเวณต่างๆบนโลกจะได้รับพลังงานแสงคงที่ตลอดปี เช่น แสงจะตกตั้งฉากที่บริเวณเส้นศูนย์สูตรของโลกตลอดทั้งปี ซึ่งอาจส่งผลให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงตลอดปี เช่นเดียวกับบริเวณซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ซึ่งได้รับแสงตกเฉียงเท่ากันตลอดปี ทำให้ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในรอบปีค่ะ มาดูกันที่ข้อที่ 2 นะคะ ข้อความนี้ถูกต้องหรือไม่ เมื่อโลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์จะเป็นฤดูร้อน และเมื่อโลกอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์จะเป็นฤดูหนาว ลองคิดกันดูนะคะ คำตอบคือ ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าการเกิดฤดูเกิดจากการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนของโลกเอียงคงที่ ทำให้พลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ที่ได้รับจากดวงอาทิตย์แตกต่างกัน เนื่องมาจากการรับแสงตกตั้งฉากหรือตกเฉียงที่ต่างกัน ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์เลยค่ะ ลองมาดูข้อมูลนี้กันนะคะ เมื่อโลกโคจรมาอยู่ที่ตำแหน่ง A หรือประมาณวันที่ 21 มิถุนายน ซึ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าตำแหน่ง B ซึ่งโคจรมาอยู่ตำแหน่งนี้ประมาณวันที่ 22 ธันวาคม แต่ตำแหน่ง A ซึ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่า กลับเป็นฤดูร้อนของซีกโลกเหนือ ในขณะที่ตำแหน่ง B ซึ่งอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า กลับเป็นฤดูหนาวของซีกโลกเหนือค่ะ ดังนั้นแนวคิดที่ว่าฤดูเกิดจากระยะห่างระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์จึงไม่เป็นความจริงเลยค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็ทราบกันแล้วนะคะว่า การที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนเอียงคงที่ทำให้เกิดฤดู นักเรียนลองคิดดูสิคะว่า การที่โลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนเอียงคงที่แบบนี้ ยังทำให้เกิดปรากฏการณ์อะไรได้อีกบ้าง เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันในตอนต่อไปกันค่ะ สำหรับวันนี้ครูอิงก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ